เออ ก็เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย แต่เราเอากลับมา คิดใหม่ กับโควิด สิบเก้า พอดีเดี๋ยวจะไปขอที่กกตมีไหมเนี่ยตามกกต สร้างบรรยากาศ บาลจะไปคิดแล้วก็ เอาตัวนี้ไป เฮ้ยคุณต้องเตรียม เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ไม่ต้องลงทุน
เดี๋ยวมีใครขึ้นมาเยี่ยมนะ
เด็ก โอเคอะ
พอดีกับโต๊ะจริงๆนะเนี่ยเหมือนสร้างมาคู่กัน
ผู้ปกครองเด็ก
ไม่แต่แต่แต่ถ้าเป็นครูนี่มองมองเห็นนะครับเนี่ยเด็กทุก เปิดแอร์เปิดหน้าต่างบอยได้เอาไวน์มาไหม อ๋อได้ได้เอาเอาถ่ายเลยบอยถ่ายเป็นอยู่บอย
ก็คิด มาเรื่อยๆอ่ะ คิดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า เราแก้ปัญหา พี่น้องประชาชน ใน บ้านเรือนแล้วก็ในจังหวัดปทุมธานีแล้วเนี่ย วันนี้พอเราเห็นปัญหา ตัวโน้นเบาลงเราก็มาคิดถึงเรื่อง การเรียนการสอนเพราะว่าโรงเรียนนั้นจะเปิดแล้วหนึ่งกรกฎาคมถ้าตามนโยบายของรัฐบาล ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเรายังนิ่งอยู่เนี่ย นักเรียนมาเรียนแล้วเราจะทำยังไง แก้ปัญหา ก็เลยมองเห็นว่าไอ้วัสดุที่ จากการเลือกตั้งเมื่อเก้าปีที่แล้วอ่ะมีอยู่ทิ้งทิ้งบ้างดีบ้างพังบ้างเนี่ยก็เลยนั่งคุยกับทางโรงเรียน เราเอาคูหาเก่าๆเนี่ยมาแปลง เป็นการตั้งบนโต๊ะ แล้วก็ตัดช่องเพื่อเอากระดาษใส ใส่ให้เด็กนั่งเรียนเนี่ย เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนโรงเรียนของเราแล้วก็โรงเรียนวัดปากยิ้วด้วยสามโคกด้วยก็น่าจะเกิดประโยชน์ ก็เลยนั่งคุยกันแล้วก็ไปดูของ แล้วก็เอามาวันนี้เราก็ลองมามาผลิตดูนะครับก็น่าจะพึงพอใจของ นักเรียนผู้เข้าเรียนแล้วก็ครูที่โรงเรียนสามโคกแล้วก็ปากยิ้วรวมทั้งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีด้วยแล้วก็ผู้ปกครองด้วยครับ
เบื้องต้นเนี่ยนาตอนนี้ทำได้ประมาณกี่ตัวแล้วครับ
ก็ที่เราเก็บขึ้นมาเนี่ยพังบ้างดีบ้างประมาณ สองพัน กว่าตัว วันนี้เราก็ทำไปได้สักประมาณ สามร้อย กว่าตัว ก็จะทำไปจนกว่าจะครบนะครับ แล้วก็ซ่อมบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดท้องถิ่นไหนถ้ามีเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ที่มันชำรุดเสียหายเนี่ยนะ จะให้ทางโรงเรียนเราไปเอามาทำก็ได้ เพราะนักเรียนเรา สี่พัน กว่า รวมทั้งโรงเรียนปากงิ้วอีกพันกว่าคน รวมแล้วต้องใช้ประมาณ ห้าพัน กว่าคน ครับ
ครับต้อง ขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะท่านชาญพงษ์เพชรที่มีแผนการที่ค่อนข้างดีมากสำหรับนักเรียนที่กำลังจะเปิดภาคเรียนใหม่ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีการเลื่อนออกมาเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม ก็ท่านเป็นห่วงลูกๆทุกคนว่าจะมาเรียนแล้วก็มีความปลอดภัยไหมเนื่องจากนักเรียนของเราในปีนี้ สี่พันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็ คิดถึงว่าเราจะลงทุนยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะดูแลปกป้องลูกๆก็เป็นที่มาที่ไปของท่านมีแนวคิดในการนำคูหาเลือกตั้งเก่าซึ่งเป็นกระดาษ ก็มา ปรับปรุงช่วยกันนะครับโดยคุณครูเพื่อป้องกัน ขณะที่มีการเรียนการสอน นักเรียนจะได้มีความปลอดภัยในการสื่อสารแล้วก็ผู้ปกครองจะได้สบายใจต้องขอบขอบคุณไปทางลุงชาญใจดีของลูกๆแล้วก็อันนี้เราเรียกว่า protection barrier นะครับหรือว่าฉากป้องกัน การแพร่กระจายของไวรัสนะครับก็ขอบคุณลุงชาญแทนลูกๆอีกทีหนึ่งครับ